รีบค่ะรีบรีบ เฮ้ย เฮ้ย อุปกรณ์พร้อม อุปกรณ์พร้อม กำลังเรียกแพทริกค่ะกำลังเรียกแพทริก ของดีของดีปีนี้ ปาติก ปาติก ไม่รอสามีแล้วนะคะ ไปก่อนเลยข่อย ไม่รอแล้วนะคะ เดี๋ยวมันวิ่งไปก่อน เดี๋ยวมันไปก่อน มันบินไปก่อน เฮ้ย รีบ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  มันออกรังมาแล้วนะคะ รังแรกของปี โอ้คนละเมียฝนก็ตก โอ้ตายออกมาวันไหนก็ไม่ออกมาเนาะ แม่ตายแล้วฝนก็ตก ออกมาวันนี้นะคะรังแรกของปีเลย อันนี้เป็นสวนที่บ้านนะคะ ไอ้รังของที่มันออกเนี่ยเดี๋ยวไก่พาไปดู นี่โอ้ตายฝนก็ตก อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวมา อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ไก่ใช้เวลาที่เขาบินออกจากรังนะคะทำให้เขามีเสียงดัง เสียงดังจะรบกวนเวลาที่เขาจะบินไม่ให้เขาบินไปไกลนะคะ เป็นอุปกรณ์ตัวนี้แต่เสียงดังนี่ไปปึ้ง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 แบบนี้ ฝนก็ตก ตกแรงด้วยนะคะ เดี๋ยวรอให้ฝนซาสักหน่อยแล้วก็จะไปเอาเขาเข้าไปในรังเนาะ โอ้ยตายสงสารให้ โอ้ยบินมานี่ก็มี เดี๋ยวนะ รอให้ฝนหยุดตกก่อนเนาะ ฝนตกแรงมากเลย โอเค ฝนซาแล้วนะคะ ไก่ต้องไปเตรียมอุปกรณ์แล้ว ไก่ต้องไปเตรียมอุปกรณ์แล้วนะคะ ไปหารังมาให้เขาก่อนนะคะ แล้วก็หาบันไดแล้วก็หาไอ้ตัวตัด ตัดกิ่งนะคะ ต้องไปดูแพทริกก่อนว่าแพทริกออกมาหรือยังนะคะ จะได้ไปหารังเปล่ามาให้เขานะคะ แพทริกต้องตามหาไก่อยู่แน่เลยเพราะว่า <laughs> ปกตินะเขาก็จะอยู่ที่สวนนะ ไม่ได้บินออกมาข้างถนนแบบนี้ ปีนี้บินออกมาข้างถนนนะคะ เดี๋ยวไก่เดินไปบ้านก่อน ไปบอกแพทริกว่าที่จริงแล้วผึ้งมันบินมาตรงนี้นะคะ สามีออกมาแล้ว Non, c'est pas encore, c'est ça pas. เดี๋ยวพาแพทริกไปดูผึ้งนะคะ ดีใจมากเลย โอชงดุย มีความดีใจ เดี๋ยวต้องโชว์แพทริกก่อน จริงสิอู้ เออแพทริกเห็นแล้วนะคะ ต้องมาคิดแผนกันว่า เราจะจัดกันยังไงเอ่ยต้องหาบันไดนะคะ หาบันไดแล้วก็กรรไกรตัดกิ่งมา เนี่ยแพทริกเช็คเอียกระมง C'est pas trop loin. Fini? Ah oui, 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 non, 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 c'est pas possible. แพทริกจะเอารถโฟล์คลิฟต์มานะคะ แต่ไก่คิดว่าน่าจะใช้บันได
Are you seeing the
ต้องไปเตรียม Oui, c'est nous. เดี๋ยวไปเตรียมถัง โอ้ย ไปเตรียมรังผึ้งก่อนนะคะ อุปกรณ์เตรียมพร้อมนะคะ แพทริกกำลังที่จะเอาบันไดขึ้นไปเนาะ เริ่มลงมาแล้วนะคะ ลงมาเช็คกล่องนะคะ กล่องผึ้งนะคะ แล้วก็จะมีหลังคา กรรไกรตัดถุงมือแล้วก็หมวกนะคะ เช็คนะคะ งานยากของวันนี้ เอาลงมาได้แล้วนะคะ เอาเข้ากล่องแล้ว เดี๋ยวรออีกสักพักก็จะให้ เขาลงไปที่กล่องแล้วเราค่อยปิด หลังคาได้นะคะ ดีใจที่สุดเลยนะคะ รังแรกของปี กุ๊กกู <laughs> เริ่มลงไปแล้วนะคะ อึบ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  เริ่มมืดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเช็ค รังผึ้งกันว่าผึ้งเข้าไปในกล่องหมดหรือยัง ตอนนี้ฝรั่งเศสนะคะ ก็จะมืดเวลาพระอาทิตย์ตกดินเวลา 3 ทุ่ม 45 นะคะ นี่เลโอก็เริ่มขึ้นไปนอนแล้ว ช่วงนี้เลโอนอนอยู่หลังคาบ้านเขานะคะ ผึ้งที่ออกไปวันนี้นะคะ พี่ไก่ที่ไก่จับลงกล่องเนาะก็จะมาจากรังนี้นะคะ เริ่มมืดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเอารังผึ้งกัน นี่นะคะรังผึ้งของเรา เราก็มาถึงจุดแล้วนะคะ นี่คือเราวาง อิฐไว้2ก้อนนะคะ แล้วก็เอากล่อง ผึ้งวางไว้นะคะ เช็คเสียงก่อน เสียงดังมากเลยได้ยินไหม เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้แล้วนะคะ บ๊ายบาย